อะไรจะซื้อไก่ ซื้อไก่ย่างค่ะพี่น้องหาซื้อไก่ย่างให้มารวยนะคะ ไก่ย่างนะคะ มีแต่ไก่ทอดไก่ย่างหาไม่มีเลยพี่น้องเอ๋ย แต่ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดทั้งนั้นเลยค่ะ ของขายเยอะแยะพี่น้อง ไก่ทอดเนี่ย ปลาตังโก ปลาตังโกรูปแบบใหม่โอ้โหก็ทำสวยมากเลย <laughs> เอออย่างนี้กรอบดีเนี่ยก็มีกับข้าว ซื้อไก่ย่างกัน ไก่ย่างขายไงคะเนี่ย เอามาให้หนึ่งค่ะ ซื้อไก่ให้มารวยอ่ะ จ้านี่แหละค่ะ มารวยชอบกินไก่ย่าง เขาไม่ชอบกินเนื้อเดี๋ยวนะชอบกินกระดูกกระดูกด้วย ใช่หมาซื้อไปให้หมากินจ้า นี่ค่ะ เห็นไหมคะเห็นไก่ย่างมีไข่ยัดไส้มีปลาดุกย่างด้วยค่ะมีปลาย่างเลยค่ะมีทุกอย่างเลยไหมคะวันนี้ นะคะขอบคุณครับนะคะ ซื้อไก่ย่างให้มาโรยค่ะพี่น้องนะคะนะคะมีข้าวมีอะไรทุกอย่างนะคะ ขนมหลายอย่างพี่น้องค่ะ ปลาตะโก มีเต้าหู้มีลอตเตอรี่ด้วย รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่ง แบบอะไรเดินดูพี่น้องค่ะ หมาจะนอนนะ ไก่ย่างพี่น้องมีหมูย่าง ผลไม้ค่ะ กล้วยพี่น้องนะคะ แตงโมนะคะ ผลไม้เยอะแยะ ซื้อไก่ให้มารวยแล้วก็จะกลับแล้วพี่น้องค่ะ มีกล้วยมีอะไรนะคะมีหลายอย่าง ตลาดพี่น้องนะร้อนนะคะ อะไรขอจบคลิปแค่นี้นะคะพาเดินตลาดหนามแดงค่ะพี่น้องใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะ แตงโมค่ะพี่น้องค่ะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์พาเดินตลาดมาหาซื้อไก่ให้มาละลวยพี่น้องค่ะ ได้ไก่แล้วก็จะกลับแล้วค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ